อ๋อมคิดมึงจะมา act เหรอจะมา act หญิงเหรอ ดูไอ้ไงไฮไลท์ฮะยิงหัว
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เสียบเมาส์ก่อนพอดีไม่ได้เสียบเมาส์เล่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG Free Fire กับแคนดมโมฮะ เอาหน่อยนะครับผมหลังจากห่างหายจากลูกแคนสุดน่ารักของผมวันนี้มาในธีมก๊อตจิเดี๋ยวเราจะไป ใช้คำว่าโชว์ประสิทธิภาพแคน ดี เอ็ม ดมโมของเราหน่อย <laughs> วันนี้เนี่ยเราอยู่กับน้องกัตฮะกัตสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องกัตด้วยนะครับผมสวัสดีน้องน็อต
สวัสดีครับผม
น้องน็อตเออชื่อช่องอะไรนะชื่อช่องอะไร
เอ่อ Miracle เอฟ เอฟ ครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยองแดแล้ว แต่พิมพ์ไปใน YouTube ว่ายองแดก็น่าจะเห็นนะครับผม
เอ่อตั้งแต่ YouTube เอา dislike ออกก็คือเราห้าวแล้วไม่มีใครกด dislike เราเปลี่ยนจาก dislike เป็น report ได้นะครับผมลองดู
โอ้โห
นะครับ
พี่พี่รู้ไหมว่าคลิปนั้นมีคนมากดเยอะเท่าไหร่ที่พี่บอก <laughs> มารอเคลียร์มาพี่
อ่ะยองกังยูน้องพี
สวัสดีครับ
ทำไมเสียงพวกมึงคล้ายๆกันหมดเลยวะหรือว่ามันเป็นช่วงเด็กกำลังเห่อหมอยวะ ป้าเดี๋ยวเราไปสี่สี่กันดีกว่ามาโอ้ยวันนี้ คิดว่าคิดว่าเอาอยู่ไหมเฮ้ยเราแพ้ไม่ได้นะเว้ยคือมึงเข้าใจป่ะเราไปกันทั้งแคนอะ
ครับพี่มียองแดทั้งคนครับพี่มันจะแพ้ได้ไงแค่นั้นแหละ
จริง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  เอาล่ะกูเตรียมตัวแล้วโหแล้วแบบคือตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งอะเขามองว่าเรา act เลยนะคือเราไปกันทั้ง clan แบบ act ไปเปล่า บวกกับเราแบบเราใส่ชุดตรีมอะสู้ๆน้องๆยังไงแบกพี่ด้วย
ได้ครับ
เออเออเออแดนหน่อย พี่แดนหน่อย พี่แดนหน่อยไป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 เฮ้ยไอ้กัด ไอ้กัด
อ๋อ
ไปแล้ว
โทษทีพี่
เหลือเชื่อ
คือไม่คือคือเมื่อกี้ผมเล่นไม่ได้ผมเลยเติมเพชรจาก The Hunt Shop ไงพี่
ไอ้ยา
เฮ้ย
เกินไปน้องชายเกินไปโอ้โหโอ้โหจริงๆอ่ะเดี๋ยวกูบอกให้
ลูก
The Hunt Shop เข้ามึงอ่ะ อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เกิด
เฮ้ยจะเป็นพี่
เฮ้ย ไอ้
เอ็มห้าร้อยยิงหัวด้วย
เชี่ยมันเกินไปเปล่าน้องๆมันเกินไป
เฮ้ยโปรหรือเปล่าโปรหรือเปล่าโปรหรือเปล่าพี่โปรหรือเปล่า
โดนโดนโปรผมว่าน่าจะโดนโปรละ
เฮ้ยมันเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วน้องผมเอาให้
ลองหนึ่งครับพี่
สวยครับสวยครับ เฮ้ยเอาดีเฮ้ย
ลองสองครับ สวย
เอาดี ไอพี่พี่ไม่เสียแรงที่พี่
อะไรอ่ะ
สอนเองเล่น
<laughs> ขอบคุณครับพี่
บางอย่างอะคือเราเห็นลูกศิษย์เราได้ดิบได้ดีเนี่ยพูดตรงก็ภูมิใจเฮ้ยแต่มันคมจริงเมื่อกี้ไอ้น็อตเห็นมั้ยแม่งเม็ดเดียวส่งกูไปคุยกับยมทูตเลยเฮ้ยเกินไป
อ๋อไอไอตัวนั้นไอตัวนั้นคมจริงพี่คมจริง
คมจัดเลยคมจัดเลยแต่พี่ต่อให้มัน จริง
ใช่พี่ผมรู้
จริงจริงจริงทำดีทำดีรู้ก็ดีแล้ว
แล้วพี่ปิมเอาจริงเดี๋ยวพวกผมไม่ได้มีหน้ามาเล่นใช่ไหม
เอาไปเอาไปก่อนหนึ่งเอาไปก่อนหนึ่งเอาไปก่อนหนึ่ง
เอ
ล่ะ
อเด็กมันรู้นะอันนี้เด็กมันรู้นะเด็กมันรู้ทรงเด็กมันรู้ทรงแล้วพี่อ้อมพี่อ้อมเฮ้ยใจเย็นน้องๆใจเย็นใจเย็น
ดาวหนึ่งครับพี่ดาวหนึ่ง
เลือดเลือดมันร้อนพี่นะครับเลือดเลือดมันร้อน
เรื่องมันร้อนเรื่องมันร้อน
ดาวสองครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีน้องเอาดี เอาดี
หมดพี่ <coughs>
คือ คือคือพูดตรงๆคือพี่ปล่อยคีย์บอร์ดเลยก็ได้นะพี่
เฮ้ยพี่พี่ไม่ทำอะไรเลยตอนเนี้ย ทำไมพวกมึงเล่นเก่งกันจังวะ เฮ้ยพี่ยิงมั่งดิโอ้พี่ยังไม่ยิงเลยพวกเองทำเกินไปละอ้าวแล้วกูวิ่งอ้อมทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่จัดการเองน้องๆน้องๆได้ไม่ต้องเหนื่อยโอ
ดีแล้วครับ
ครับพี่
เคปะ
ครับผมได้ครับผม
อยู่หลังกล่อง ตัวหนึ่งเฮ้ยใจเย็นยองแด
ครับพี่
กองกองหลังมึงยองแดกองหลัง
ไหนครับพี่ อ๋อตรงนั้น
เอ้ยสวยสวยน้องสวยสวยสวย
เป็นไงพี่หัวทุกเม็ดพี่หัวทุกเม็ดเดี๋ยวผมแปลงร่างกายเป็นหงอคงก่อนพี่
สวยสวย ดีดีดีทำดี พี่ซ้ำให้พี่ซ้ำให้พี่ซ้ำให้พี่ขอซ้ำ
ได้ครับพี่ได้ได้ได้พี่ไปเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่ดูเลย
กันไปเปล่ากันไปเปล่าไอ้หนุ่มกัน ทำไมพวกมึงเล่นกันเก่งจังวะฮะ
ล่วงครับพี่เอาล่วงหมดอืม
ท่านผู้ชมเฮ้ยนี่ลูกแคนผมมันคุณภาพไปปะวะ เฮ้ยเกินไปเปล่าน้องชายเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เสียบเมาส์ก่อนพอดีไม่ได้เสียบเมาส์เล่น
<laughs> ได้เหรอ
เดี๋ยวพี่บุกว่ะและรอบนี้พี่ไม่ยอมให้น้องๆเอาหน้าแล้วนะ
เอาเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงหัวแคนผมแบบนี้ได้ไงวะ
มันยิงหัวแกผมอย่างนี้ได้ไงผมยอมไม่ได้
ใช่มันไม่ยิงหัวใครมันยิงหัวกูด้วย
จริง
แม่งหันมาสวนทีเดียวคุยกับรักมะม่วงเลย แต่อย่าน้องชายปล่อยปล่อยเด็กมันปล่อยเด็กมันเด็กมันเห่อะเด็กมันเห่อะเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองตัวสุดท้ายพี่เอง
ล่วงครับพี่ ล่วงอีกครับพี่ ได้ครับพี่
ได้
มันอยู่ไหน
ให้พี่พิมพ์
พี่ได้ได้
มันอยู่ไหนบอกมาดิ
เลยนะให้พี่พิมพ์เลยนะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พี่
นี่นี่เหรอนี่เหรออยู่เนี่ย
ใช่ครับพี่
นี่นี่นี่
อยู่ไหนนะ
นี่พี่นี่นี่พี่นี่นี่กันพี่จะเสียแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไอ้ไอ้บอก เอ้ยเล่นกับเหยื่อเล่นกับเหยื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้เกินไปเปล่า
เป็นไป
พี่
เอ้ย
เป้า
มันจัดให้
โอ้โห
ทำไมพวกมึงเล่นกันเก่งจังวะไม่คือเอาอันนี้อันนี้ในในความรู้สึกพี่นะตอนที่มึงแบบเข้าแคนมาพี่คิดมาตลอดว่าพวกมึงฟุกเว้ย
ยองแด
เฮ้ยแต่มึงเล่นกันเก่งไปอ่ะนี่ไม่พูดจริงๆนุ้ยไม่ได้แบบไม่ได้แกล้งยอน้องตัวเองเลยอ่ะพี่ขอตาได้ไหม
ขนาด ได้ครับขนาดผมเพิ่งไปแข่งเอ่อ Valorant ที่เมืองเบอร์ลินนะครับเนี่ยพี่ผมเพิ่งกลับมาจากไทยเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เหี้ยมึงมึงไม่ใช่ซูเปอร์บัสแม่งมั่วไปทั่วเลยเหลือเชื่อจริงๆอ่ะเฮ้ยผมว่าน้องผมมันฟุกว่ะมันจะเล่นเก่งกันเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชม
อ๋อ แต่ว่าเมื่อกี้เก้าคิวนะครับก็ช่องนี้เลยครับ Miracle เอฟ เอฟ นะครับผม
ยังไงอย่าลืมเข้าไปกด report กันด้วยนะครับผม
อ๋อ
คือตอนนี้ YouTube มันเอาปุ่ม dislike ออกคราวนี้คือยองยองแดงก็คือยิ้มแหละเพราะว่าไม่มีใครสามารถกด dislike ได้แต่ว่ากด report ได้นะครับผมใครที่กด subscribe ไปแล้วก็ไปกด unsubscribe
โอ้โหใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
พูดเล่นพูดเล่นเฮ้ยฉีดวัคซีนกันยังน้องๆทุกคน
ฉีดแล้วครับผม
เห็นแล้วครับผม
พี่เพิ่งฉีดมาเลยโอ้โหปวดแขนมากนี่ขนาดพี่ปวดแขนนะนี่พี่ถือว่าพี่ nerf ให้ฝั่ง้นะจริง
เฮ โคตรเอาอ่ะผมบอกแล้วอย่าให้หัวแคนผมได้เอาจริง
จริง จริงจริงจริงแล้วพี่เปลี่ยนแบบเป็นยิงหัวนัดแล้ว
คือดูอาการทีมเมื่อกี้พี่คือตัวเขาแข็งๆนะพี่เขาเจอทีมเราเขาแข็งๆนะ
จริงจริงตึงเกินตึงไปไหมตึงไปไหม
เฮ้ย พี่พิมพ์
ครับ
ถ้าถ้าผมดูไม่ผิดนี่น่าจะตี้สาวนะพี่
ใช่เหรอนี่ตีสาวเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นลิงมันเป็นลิงระวัง
ลิงจับจับ
โอ้โหนี่ไงลิงลิงลิงอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่โดนยิงพี่โดนยิงพี่หนีพี่หนีพี่หนีพี่ซุนพี่ซุนพี่ซุน
ล้มสอง เฮ้ยใจเย็นครับพี่ สวยครับ
อ๋อมคิดมึงจะมาแอคเหรอจะมาแอคหญิงเหรอ ดูตีไง ไฮไลท์ฮะยิงหัว
เฮ้ย
เฮ้ย Free Fire ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยผมว่าพวกมึงมาดัน rank ให้พี่ดิ คือตอนนี้ผมอยากเจอ clan แข็งๆอะครับใน Free Fire อะที่เขาว่าแข็งๆอะเฮ้ยถ้า clan Free Fire ดังๆนี่ถ้าไม่นับ clan ดมโมนี่ clan อะไรบ้างวะ
ไม่ไม่น่ามีนะพี่ไม่มีนะ
ไม่รู้เลยพี่แบบโดโมกบเกลื่อนหมดเลยอ่ะพี่
เฮ้ยเกินไปเกินไปน้องชายพูดเกินไปเหี้ยแต่เขามาคอมเมนต์ด่านะ
โดนหมดทิ้งห่างอ่ะ
จริงจริงจริงไอ้
ก็มี
clan นี้มันตึง
ก็มี พี เอส นะครับพี่ก็มีพี
เฮ้ยดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไปเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยิงหัวแคนผมแบบนี้ได้ไงคุณทำแบบนี้กับหัวแคนผมได้ไงเฮ้ยมีคนรัดผม
ไอ้เหี้ยลูกกูตายคนเดียวเลย เฮ้ยเอาจริงนะพี่มีความคิดว่าพี่จะกลับไปเล่น Speed Drift อะ พี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเฮ้ยพวกมึงเล่นกันเก่งมากอะไอ้เหี้ยกูแปลกใจว่ะทำไมวะแล้วทำไมมึงมาอยากอยู่ clan นี้อะ หัว clan ไม่มีอะไรเลยนะ
พี่รู้ไหมครับทำไม ทำไมผมถึงเล่นเก่งอะครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงพูดเยอะพูดเยอะเอาไปก่อน
คือ คือพูดตามตรงเลยคือก่อนก่อนเข้าแคมป์ผมไม่เก่งนะพี่คือผมพอดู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 ช่องพี่แล้วผมแบบ
ดึงดึง
เหมือน RUOPRIM มา
พี่พิมพ์
เฮ้ย
เลยอะ
รัวๆแล้วครับพี่
เฮ้ยเอาดีเอาดีอายุโอปิมเอาดีนี่แล้วปิมกดโคโน่เพื่อดึงน้องเฮ
สว้ยครับขอบคุณครับพี่
ย
อุ้ยโอ้
กัด
เฮ้ย
โหตัวเดียว
กัดเฮ้ย
พี่พิมพ์เหลือเราสองคนแล้วครับพี่
ตัวเดียว
เฮ้ย
ตัวเดียว
เฮ้ยมึงวิ่งไปหม่องอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
กระสุนพระราชทานพี่ผมโดนมาจากไหนไม่รู้อะ
โอ้โห
ผมยิงมันร่วงสองอ่ะ
พี่พิมพ์ระวังนะครับพี่ ปืนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ปืนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ยเกินไปเปล่า โอ้โหแย่แล้ว
ร่วงแล้วพี่
แย่แล้วแย่แล้วเฮ้ย
ร่วงสามแล้วพี่ร่วงสามแล้วพี่
เอาดีเอาดีเอาดียองแดเอาดี
เอาดีครับพี่
ยองยองแดเอาให้พี่จังหวะนี้ใส่พิง
เฮ้ย
ครับ
กันลุ้นระทึกเลยจังหวะนี้
เฮ้ยมึงจะเก็บคนเดียวเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ดีกว่า
เอางั้นเหรออ่ะดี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 เหมือนกันดีเหมือนกัน
ไม่คือถ้าคือถ้าไม่ชุบพี่ก็น่าจะแพ้ตอนเนี้ย
ใช่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดี
ใช่พี่มันไม่มีตัวแบกแล้วถ้าผมไม่ชุบพี่ขึ้นมา
จริงอันนี้มันรู้จริงแต่พี่ปั๊มยาปั๊มหนึ่ง
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมแปลงร่างเป็นหงอคงอยู่อุ้ยมันยิงมันยิงโดนลิงผม
เฮ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย เกินไปเปล่าถามมาดิเกินไปเปล่า
เกินไปเปล่า จริงพี่ อุ้ย
เฮ้ย และพี่เอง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 เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้ทั้งหมด
ไม่เป็นไรครับพี่ จัดไปครับ
ได้พี่ได้
เดี๋ยวพี่เอา
พี่ปิมไหวอยู่
เฮ้ยสวยพี่
ให้ทั้งหมด
แล้วระดับเนี้ย
เอาไปก่อนหนึ่งเอาไปก่อนหนึ่ง
สวยพี่สวยพี่
เอาไปก่อนสองเอาไปก่อนสองจบเกม
โอ้โหเมื่อกี้ผม
พี่เอาให้เอง
สวยมากครับพี่วลี
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
อุ้ยเขาซ้ำศพเมียเขาซ้ำศพเมียเขาพี่เขาทำลายผู้หญิงแบบนี้ได้ไงวะ
เป็นผู้ชายอย่างนี้คุณต้องโดนแคนผมลงโทษไปพวกมึงจัดการไปเลยเดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นสไนแล้วก็คอยคุมหลังให้โอเคปะโอ้โหเล่นเป็นมันเล่นสไนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คอยดูข้างหลังให้แล้วพวกเองมาจัดการอยู่ไหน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 
ไม่อะไม่ ลืมลืมเปิดโปรอมตะ
เฮ้ย
เฮ้ยอีกแล้วคุณกล้ายิงหัวแคนผมแบบนี้
เกินไปเปล่าอันเนี้ยดอกเนี้ย
อุ้ยโอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่งไม่ดีเริ่มเหม็นแล้ว
อุ้ย
ผมอ่อนให้อยู่พี่ผมอ่อนให้อยู่
พี่วิ่งมาพี่พี่วิ่งมาพี่
เฮ้ย เฮ้ยแน่จริงมึงอย่าเพิ่งยิงดิวะขอปั๊มเลือดก่อน
สวยสวยสวย
ถึงเวลาแล้วกัดกัดถึงเวลาแล้วกัดกัด
ได้พี่ได้จังหวะจังหวะนี้คือดังเลยใช่ปะพันล้านเลยปะ
ดังเลยดังดังเลยอ่ะถ้าถ้ามึงสองหนึ่งแล้วมึงเอาอยู่อ่ะมึงดังกัดเฮ้ยกัดเอาดีน้อง
เอาเลยเอาเลยจังจังหวะคิดคอม คิดคอมคิดคอม
กัดเอาดิ
เรียบร้อยฮะ
มันเกือบหล่อแล้วกัดนิดเดียวเมื่อกี้ได้หล่อเลย
ตัดตัดออกตัดออกนะพี่ตัดต่อตัดเอาไปเอาไปให้สองคนตัดต่อตัดให้ได้ป่ะพี่
ไม่ไม่ออกกูตัดเดี๋ยวกูตัดเป็นไฮไลท์ด้วยนะ <laughs> เฮ้ยติดเล่นกันไปเปล่าน้องชายติดเล่นกันไปหรือเปล่า
ใจได้เปล่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเชื่อแม่งยิงหัวเลยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยระเบิด
ไม่ไม่เป็นไรครับอุ้ยพี่มา อุ้ย
นี่ไงระเบิดใช่ไหมโดนระเบิดใช่ไหม
ผมตั้งไอวอลไม่ทัน ใช่ครับพี่ชุบเลย
พี่ไปดึงเองพี่ไปดึงเอง
เฮ้ยพี่ระเบิดมาเฮ้ย
ไม่ได้ไม่เท่าไหร่ไม่แม่น
ไม่ถึงไม่ถึงพี่
ปาไม่แม่นอันนี้ก็ไม่
เฉยเฉย
เฮ้ย
โดนนะ
เฉยเฉย
พี่ระเบิด ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่ข้างๆพี่อยู่พี่
เรียบร้อย
ผมตายแล้วพี่
เฮ้ยคือตอนนี้มันเอาไปแอคเลยนะมันเอาไปแอคเลยนะมันบอกว่าสามารถยิงแคนดี
ไม่มันยังไม่ชนะมันยังไม่ชนะมันยังไม่ชนะพี่มันยังไม่ชนะมันยิงแค่สองคนไง
เอ็มได้อะ
ใช่ครับพี่
จริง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 แล้วกูดูน้องกูเอาให้
เรายองกังยูยองกังยูไหวนะ
นี่ ไปไปเอาดีพีพีเอาดีพี มาดิมาดิกัดบอกมาดิ
เราพีเราพีวิ่งวน
กัดบอกให้ทั้งหมดเอาหูเป็นไง ดูน้องผมไง
พี่ตุ๋ยตูดเลยพี่ตุ๋ยตูดเลยให้เราหัวร่วงแล้วกัด
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยเกินไป
ตัวเดียว โอ้โห
ไอไอ
ตัวเดียว
แล้วกัดคอมไม่สอนเลย
ไอไอเสื้อแดงนี่มันตึงนะผมเจอกัด
เดี๋ยวเจอเสื้อเหลืองเดี๋ยวเจอการเสื้อเหลือง
กัดกัดกัดเข้ามาเลยเข้าเข้ามาเลยปืนสับปืนสับปืนเลยสับปืนเข้าไปเจอมันเลยแล้วอ่ะ
กัดเอาดิ มาดิมาดิมาดิเอาดิเอาดิกัด
สวยสวย
ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อน
เอ็งเอาดีกัดเอ็งเอาดี
เล่นเล่นเหลี่ยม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 ได้
เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมดีกัดอย่าโลกน้องรัก เฮ้ย จะเจอน้องกูไปดิ
ก็ไม่สวยแล้วมันเอาโคตรเอา
อย่า
คือแบบเอาแบบนู้นสักสิบคนยี่สิบคนมารุมผมทีเดียวเลยได้ไหมนี่
โอ้โหมึงก็เก่งไปคือให้เขามัดมาเลยเหรอ
มัดมัดรวมมาเลย
เหรอ
มันรวมกันมาเลย
พี่เอามัดมัดรวมมาเลย
เอามัดเลยเหรอ skill ปากกันโดนหนึ่งอยู่แล้วแค่นี้เลยเชื่อ
จะขี่คอกันมาก็ได้นะพี่
เฮ้ยเราไปด้วยกันพี่ไม่อยากเดินคนเดียวอะ
เรียกขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
ขวาเหรอขวาเหรอกำลัง
ครับ
เรียบร้อยฮะ
ไปกำลังไปจงแดเฮ้ยระวังนะเล่นกับเหยื่อเล่นกับเหยื่อเล่นกับเหยื่อหน่อย
สวยครับล่วงครับพี่ เออถ้าผมเอาจริงเขาก็ไม่
นี่ไงแล้วพี่ซ้ำให้ไงพี่ซ้ำให้
แล้วพี่ชายผมซ้ำ
เรียบร้อย
ไง
ให้ไงแล้วบอกเลยว่าผมแบบมันของจริง <clears throat>
เกมเร็วจัด
ชิวเกินไปเปล่า
เฮ้ย ผมว่าไม่ฟุกแล้วอันเนี้ยมันคือความสามารถของลูกแคนผมล้วนๆ
มันคือ
เอาเอาจริงนะพี่ปิมบ้านผมแบบติดลบศูนย์องศาพี่แล้วมือแข็งมาเล่นแบบเนี้ยยังได้ขนาดนี้เหรอครับพี่
คือตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ออสเตรเลียคือผมแบบว่าคีย์บอร์ดไม่ค่อยจะดีด้วยมันเจ็บมือ ใช้ไม่ค่อยถนัดด้วย
กูว่านะ สิ่งที่เก่งเนี่ยไม่ใช่ฝีมือแล้วกูว่าไปทางปากมากกว่า เก่งจัดเลยแคนผมเนี่ยผมบอกเลยนะก็เดี๋ยวเดี๋ยว part นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโดดร่มกันนะครับคือโดดโดดร่มมาได้สี่คนใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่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 
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโดดร่มกันต่อท่านผู้ชมเดี๋ยว part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอ้ยกัดขายของให้หน่อยดิ
ก็นะครับคือถ้าอยากยิงคมเหมือนผมหรือว่าอยากจะเก่งเหมือนผมก็คือแต่ยังไงก็คือถ้าเอาง่ายๆคือเป็นเคล็ดลับที่ผมไม่เคยจะบอกใครนะครับก็คือ
The Hunt Shop ครับ
The Hunt Shop นะครับเป็นร้านที่ผมแบบว่าเติมแล้วแบบคือถ้าเล่นไม่ออกเนี่ยผมเติมนะครับ
กูเขินมากัด ยังไงฝากด้วยสปอนเซอร์ของเรานะครับผม The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเกมมือถืออื่นๆ ลองทัก add ไลน์ไปนะครับผมลองไปพูดคุยดู วันนี้เดี๋ยวขอบคุณน้องกั๊ตน้องพีนะครับแล้วก็น้องน็อตด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราถ่ายกันต่อเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปโดดร่มอันนี้คือสี่สี่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูโดดร่มว่าจะเละแค่ไหนไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะเดี๋ยวเจอกัน part ต่อไปฮะ